สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สปรับพื้นขึ้นม .สี่ นะครับ มีทั้งหมด แปด บท เรากำลังอยู่ในบทที่ สอง เรื่องการแก้สมการกำลังสองโดยใช้สูตรนะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ สิบเจ็ด แล้ว ข้อที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็ให้เลขไม่ลงตัวมาอีกเพื่อที่เราจะได้ใส่สูตรลบ b ได้ ใครยังไม่ได้ดูข้อ หนึ่งถึงสิบห้า ย้อนไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ โอเค ใครอยากได้เอกสารประกอบการเรียนนี้สั่งซื้อครับทาง ไลน์ at โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค นะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อ สิบเจ็ด กันต่อเลย ข้อ สิบเจ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าให้แก้สมการนะ x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบ เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็ดึงลงมาเลยนะ ครูก๊อบก็เอาลงมาเขียนใหม่ ก่อนอื่นเนี่ย น้องๆต้องแยกให้ออกว่ามันเข้าฟอร์ม a กับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ย a b c คือใครนะครับ a คือเลขที่อยู่ข้างหน้าสุดเนาะ หน้า x กำลังสองเนี่ยนะ เทียบกับฟอร์มนี้นะ ดังนั้น a ของเราคือใคร หนึ่ง ใช่ป่ะ b ของเราคือใคร ลบสาม ต้องเอาเครื่องหมายด้วย อย่าลืมนะครับ แล้ว c ของเราคือใคร c เราคือลบสิบ เอาแล้วนะ จากสูตรที่เราจะใช้นะครับ ก็คือเราจะใช้ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ แน่ น้องๆคนเก่งๆบางคนนะครับ ก็จะมองเห็นว่า เอ๊ะ ข้อนี้ครับ มันสามารถแยกสองวงเล็บได้ไม่ใช่หรือ แยกได้นะครับ จริงๆแล้วอันนี้ถ้าเป็นข้อสอบ ครูก๊อบก็จะแยกสองวงเล็บนะครับ แต่เนื่องจากนี้เป็นแบบฝึกหัดไง ครูก๊อบก็จะเอามาใช้กับสูตรให้ดูว่าเวลาใส่สูตรใช้ยังไงนะ ตอนนี้ครูก๊อบกำลังเน้นการใช้สูตรนะครับ เพื่อปรับพื้นฐานขึ้นม .สี่ ให้เราจำสูตรนี้แม่นๆนะครับ สูตรนี้ต้องจำให้ได้ครับ อ่ะ งั้นเรามาต่อกันนะ ก็เริ่มจากการแทนค่านะครับ b ของเราก็คือลบสาม ใน square root b ก็คือลบสามกำลังสองลบสี่คูณ a นะ a เราคือหนึ่งคูณ c c เราคือลบสิบ เวลาเขียน square root หางมันต้องครอบให้ถึงนะ ถ้าไม่ถึงต้องต่อออกไป เศษส่วนก็ต้องขีดให้คล่อมให้ถูกนะ เต็มที่ หารด้วยสองคูณ a นะครับนะก็แทนค่าลงไปในสูตรแล้วก็คิดเลขนะครับคิดเลข ลบคูณลบสามก็จะได้สาม โอเคไหม ลบสามกำลังสองก็จะได้เก้า ตัวหลังนะสี่คูณสิบก็จะได้สี่สิบ แล้วมันมีลบสองตัวเห็นไหมลบคูณกับลบก็จะเป็นบวก เห็นไหมฮะ หารด้วยสองนะครับหารด้วยสอง ยากไหม ไม่ยากนะครับเลขมันก็ไม่ยาก ตอนนี้เราก็จะทำยังไงคิดเลขใน square root เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าบวกสี่สิบก็จะเป็นสี่สิบเก้า แล้วก็หารด้วยสองโอเคไหม พอเราถอดรูทมันได้พอดีเลยนะข้อนี้เพราะว่าที่ครูก็บอกตอนแรกว่ามันถอดมันแยกสองวงเล็บได้นั่นแปลว่า ถ้าเราใส่สูตรมันก็จะถอดรูทได้พอดี มันคือสามบวกลบเจ็ด ส่วนด้วยสองถูกไหม นะแล้วเราก็เอามาแยกเขียนเป็นสองคำตอบคืออะไรบ้างครับมา คำตอบแรกก็คือสามลบเจ็ด คำตอบที่สองคือสามบวกเจ็ดเห็นไหม นะสามลบเจ็ดได้อะไร ได้ลบสี่แล้วก็หารด้วยสอง สามบวกเจ็ดได้สิบแล้วก็หารด้วยสอง เพราะฉะนั้นคำตอบเราจะออกมาสวยๆเลยนะตัวแรกคือลบสองอีกตัวหนึ่งคือห้า นะครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ เห็นไหมถ้าใครที่ใช้วิธีแยกสองวงเล็บก็ต้องได้คำตอบแบบเดียวกันนี้ นะเดี๋ยวครูก๊อบทำให้ดูนะไอ้ตรงที่แยกสองวงเล็บทำยังไงนะบางคนอยากเห็นไปด้วยเทียบกันไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ครูก๊อบมาไว้ข้างๆก่อนเนาะให้เห็น เทียบกัน อ่าอ่ะตัวนี้อันนี้ทำแบบใส่สูตรนะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าแยกสองวงเล็บ นะฮะวิธีทำเนาะ ถ้าแยกสองวงเล็บเนี่ยน้องๆก็ไปยกมาว่า x กำลังสองลบ สาม x ลบสิบเท่ากับศูนย์เราก็แยกตัว x จำได้ป่ะ นะฮะเลขสิบ นะเลขสิบนะเราก็ต้องนึกยังไง อะไรคูณกันได้สิบ ลบกันได้สามง่ายมากเลย มีอยู่คู่เดียวก็คือห้าคูณสองได้สิบ ให้เป็นลบห้าบวกสองก็จะได้ลบสาม ใช่ไหมฮะพอเราใช้แยกสองวงเล็บเราก็จะได้ว่าคูณกันเป็นศูนย์แสดงว่า x ลบห้าเป็นศูนย์หรือ x บวกสองเป็นศูนย์ก็ได้สองอัน ดังนั้น x ตัวนี้แก้สมการย่อยๆนะสมการย่อยๆตรงนี้แก้เราได้ห้า สมการย่อยๆตรงนี้แก้เราได้ลบสองเห็นไหมคำตอบมันก็เหมือนกับเราใส่สูตรวิธีนี้จะสั้นกว่าด้วย ดังนั้นเวลาทำข้อสอบน้องๆต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสมเลือกเองนะครูเข้าไปเลือกไม่ได้ นะครับจะจะเลือกวิธีการได้ดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับการซ้อม เราซ้อมมาดีแค่ไหนนะถ้าเราซ้อมมาเยอะเวลาเราเจอโจทย์เราจะรู้สึกอ๋อมันมองออกง่ายใช่ไหมอะไรที่เราทำบ่อยๆเราจะรู้สึกชำนาญมองออกง่ายทำง่ายได้คำตอบง่ายง่ายไปหมดเลยแต่อะไรที่เราฝึกมาน้อยนิดนึงมันไม่ค่อยถนัดมันก็จะดูยุ่งยากไปหมด นะครับโอเคนี่คือข้อสิบเจ็ด นะฮะข้อสิบเจ็ดก็ไม่ได้มีอะไรยากซับซ้อนหรอกน้องๆก็ลองฝึกทำดู นะครับหรือใครแค่ดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็อาจจะข้ามไปทำข้ออื่นเลยก็ได้แล้วแต่ มาดูอีกข้อหนึ่งนะมาดูอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สิบแปดนะฮะข้อที่สิบแปดเป็นอย่างนี้ อ่าทีนี้น้องๆจะเห็นว่าข้อนี้นะ ข้อนี้นะ มันแยกสองวงเล็บไม่ได้ เห็นป่ะ อ่าเนี่ยอย่างโจทย์อย่างเงี้ยแยกสองวงเล็บไม่ได้เรามีทางเลือกสองทาง ทางที่หนึ่งคือจัดกำลังสองสมบูรณ์ ทางที่สองคือใส่สูตรน้องๆเลือกทางไหน ไม่ค่อยมีใครเลือกจัดกำลังสองสมบูรณ์นะเออ ข้อนี้ครูก๊อบก็จะสอนวิธีใส่สูตรนะครับสอนใส่สูตรแล้วเลขมันจะไม่ค่อยลงด้วย อืม ไอ้ไม่ลงอ่ะไม่เท่าไหร่หาคำตอบได้หรือเปล่าค่อยมาดูกัน อ่ะเริ่มต้นนะครับ มันอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราอ่าน a b c นะ นะ a คือเลขข้างหน้าสุดคือหนึ่งใช่ไหม ตัวถัดมา b b ของเราคือสี่ตัวถัดมา c ของเราคือหนึ่งเลขเป็นบวกหมดเลยครูก๊อบจะบอกให้ว่า เวลาเลขเป็นบวกหมดเลยอย่างนี้น่ากลัวนะ ตอนใส่สูตรเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูกันเดี๋ยวไปดูว่ามันน่ากลัวตรงไหน จากสูตรนะฮะสูตรลบ b เราว่าไง x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะถามว่าครูก๊อบจำได้ยังครูก๊อบจำได้แล้ว แต่อ่านบ่อยๆเพื่อให้น้องๆชินไปด้วยนะครับอ่านแล้วให้เสียงมันชินหูไว้ นะ อ่ะเราก็มาแทนนะครับแทนค่า b ของเราคือสี่นะครับดังนั้นใน square root จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ ใน square root ของเราก็จะเป็น square root สี่กำลัง สองลบสี่คูณ a a คือหนึ่งเนาะ แล้วก็คูณ c c คือหนึ่งนะฮะ โอเคข้อนี้รอดข้อนี้รอด ที่ครูก๊อบบอกตอนแรกจำได้ป่าวว่าเวลามันเป็นบวกหมดมันน่ากลัวตรงไหน มันน่ากลัวตรงที่ก้อนข้างหน้ากับก้อนข้างหลังในเนี้ย หากล้างกันแล้วจะติดลบหรือเปล่า เออนะต้องระวังนะฮะอย่าคิดเลขผิดข้อนี้ไม่ติดลบนะข้อนี้ใช้ได้ แล้วก็ส่วนด้วยสองคูณ a นะฮะ ทีนี้เราก็คิดเลขนะ ดูเหมือนจะง่ายด้วยซ้ำ ในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น สี่กำลังสองได้ สิบหก สิบหก ลบด้วย สี่คูณหนึ่งคูณหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็หารด้วยสอง นะเลขดูไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ยังง่ายๆอยู่ อันใน square root ก็เป็นเท่าไหร่ สิบหก ลบ สี่ เหลือ สิบสอง แล้วก็ส่วนด้วย สอง ใช่ไหม คิดเลขต่ออีกนิดนึงนะครับ อ่า ตัว สิบสอง นะ สิบสอง แยกเป็นอะไรได้นะ สิบสอง มันก็คือ สี่คูณสาม สี่ ก็ถอดรูทได้ สอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวหลังเนี่ยมันก็จะเป็น สอง รูทสาม แล้วก็หารด้วย สอง นะฮะ เขียนให้จบๆ เขียนให้สวยๆ ก็คืออะไรแยกคำตอบ แยกเป็นลบสี่ อ๋อเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันดึง สอง ออกมาตัดได้นี่ ใช่ไหม ดึงข้างบนเนี่ย ดึง สอง จาก สี่ มาก็จะเหลือลบสอง ดึง สอง จากรูทสาม ก็จะเหลือแค่นี้ ดึงตัวร่วมน้องๆดึงเป็นไหม ดึงได้เนาะ ดึงได้เนาะ ดึง สอง ออกมาจากเลขสี่ แล้วก็ดึง สอง ออกมาจากหน้ารูทสาม นะฮะ ดึงตัวที่ร่วมกันเพื่ออะไร เพื่อจะตัดกับข้างล่างได้ ต้องดึงออกมาก่อนนะ แล้วค่อยตัด อย่าตัดอย่างนี้นะฮะ ตัดอย่างนี้ผิดนะ แต่ถ้าตัดสามที่เลยไม่ผิด มันเสี่ยงนะ มันเสี่ยงต่อก่อความไม่แม่นยำของบางคน เพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมดีกว่า ปลอดภัยกว่า ดึงแล้วค่อยตัด โอเค งั้นคำตอบมันจะมีสองตัวคืออะไร ลบสอง ลบ รูทสาม กับ ลบสอง บวก รูทสาม ตัดไหม นะ ตัวนี้จะง่ายๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้คำตอบแล้ว คำตอบจะไม่ลงตัว รู้ได้ไงว่าคำตอบไม่ลงตัว ก็ให้ดูตอนแรก ดูตอนที่มันเป็นโจทย์อยู่ แล้วเราแยกสองวงเล็บได้ไหม ถ้ามันแยกไม่ได้ เข้าสูตรมาเนี่ย มันก็จะติดอยู่ในรูท อย่างนี้ นะฮะ โอเค อ่า แถมท้ายนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนแรกๆของหัวข้อนี้เนาะ ไม่ได้ดู เดี๋ยวครูก๊อบทวนให้นิดนึงนะ เอ่อ สูตรนะฮะ นะฮะ สูตร ไอ้เจ้าลบ b เนี่ยเนาะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะ มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ มีจุดเด่นก็คือให้ดู b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะ ให้ดูตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็ตัว x จะมี หนึ่ง คำตอบ โอเคไหม ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์คือเป็นลบ เราจะถือว่าไม่มีคำตอบนะครับ ตรงนี้ใครรู้อยู่แล้วข้ามไปได้เลย นะครูก๊อบทวนให้ แล้วถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์แสดงว่าจะมีสองคำตอบจำไว้นะ เพราะว่า square root มันจะหาค่าได้สองตัวอ่ามันจะถอด root ออกมาเป็นเลขจำนวนจริง ที่อาจจะลงตัวหรือไม่ลงตัวไม่รู้ แต่จะทำให้คำตอบมีสองอันนะฮะ แล้วก็สูตรนี้ไม่ใช่สูตรแยกตัวประกอบ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ สูตรนี้นะ ไม่ใช่ สูตรแยกตัวประกอบ จำดีๆนะ เออ แล้วก็อย่ามานึกสงสัยในตัวครูก๊อบอย่ามานึก เอ๊ะ มันจริงเหรอครูมันไม่ใช่ ไม่ต้องถามครูนะ ครูฟันธงแล้ว ครูไม่ย้อนกลับไปตอบคำถามตรงนี้ ใช่เหรอครับครูอะไรเงี้ย ครูไม่ตอบนะ มันเป็นสูตรสำหรับแก้สมการ ไม่ใช่สูตรแยกตัวประกอบ จำให้ดีๆ การแยกตัวประกอบมีวิธีไหนบ้างครับ มีแยกสองวงเล็บ มีดึงตัวร่วม มีกำลังสองสมบูรณ์ ผลต่างกำลังสอง ผลบวกผลต่างกำลังสามกำลังสามสมบูรณ์ หารยาวหารสังเคราะห์ มีแค่นั้น แต่สูตรนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแยกตัวประกอบ สูตรนี้ใช้ในการแก้สมการกำลังสอง สมการที่มันอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ มันใช้แก้สมการนี้เท่านั้น อะสมการก็ไม่ได้ อะสมการต้องไปใช้จัดกำลังสองเอานะครับกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องถามครูก๊อบว่าจริงหรือมั่นใจหรือครูก๊อบมั่นใจนะครับ ตรงนี้ครูก๊อบมั่นใจ มันไม่ใช่สูตรแยกตัวประกอบพูดครั้งที่ล้านแปดให้พูดอีกกี่ทีก็เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ <laughs> เข้าใจนะ บางคนไม่ได้ฟังครูก๊อบตั้งแต่ อี พี แรกมาฟัง อี พี นี้ก็เลยย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันไม่ใช่สูตรแยกตัวประกอบนะครับ ดูให้เข้าใจ โอเค มาถึงตอนท้ายคลิปขายของเหมือนเดิมนะครับ น้องๆคนไหนที่ต้องการจะซื้อเอกสารประกอบการเรียนวิดีโอชุดนี้หรือชุดอื่นๆนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์ แอท โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค สอบถามชีตที่น้องๆต้องการซื้อไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัส เป็นเรื่องเซตตรรกศาสตร์ เอาตรรกศาสตร์ไม่มีตรรกศาสตร์เป็นคอร์สนะครับ เรื่องอ่าอะไรนะจำนวนเชิงซ้อนลำดับอนุกรมรวมทั้งอันนี้ด้วย อันนี้คือคอร์สปรับพื้นขึ้นม สี่ นะครับ แอดไลน์มาคุยกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจบเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับ คลิปนี้จบแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ